นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ได้เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการ ตลาดประมงท่าเรือพลี แผนชุมชนท่าเรือพลี ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณห้องประชุมใหญ่ชั้น สี่ สำนักงานเทศบาลเมืองชลบุรี โดยเทศบาลเมืองชลบุรี ได้มีการจัดอบรมให้ความรู้การสุขาภิบาลอาหารตามโครงการ ตลาดประมงท่าเรือพี แผนชุมชนท่าเรือพี ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และพัฒนาตลาดประมงท่าเรือพี ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวบริเวณทางเลียบชายฝั่งทะเล และเป็นแหล่งจำหน่ายอาหารทะเลที่มีคุณภาพ สะอาด ปลอดภัยต่อผู้บริโภคและนักท่องเที่ยว และพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารตลาดประมงท่าเรือพี ให้มีความรู้ และตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องของการสุขาภิบาลอาหาร ตามมาตรฐานการสุขาภิบาลอาหาร อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการสร้างอาชีพ การมีรายได้ของประชาชน เศรษฐกิจ และสังคม รวมไปถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอย่างคุ้มค่าและมีความยั่งยืน โดยในการจัดอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรม คือผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารตลาดประมงท่าเรือพีจำนวน หนึ่งร้อย คน โดยได้รับการอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเหมือง ให้การสนับสนุนวิทยากร คือนายชัยรัตน์กิ่งมณี ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ และผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเหมือง มาให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรม